ต้นทุนการทำกาแฟโบราณ 5 ลิตร ลงทุน 337 บาท กำไร 400 บวก มันทำได้จริงหรือ มาคิดต้นทุนกันดูเล่นๆนะครับ กาแฟโบราณตรามังกรบินโดยเฉลี่ยทั่วไป 1,000 กรัม 100 บาท เราจะใช้ผงกาแฟ 300 กรัมเท่ากับ 30 บาท น้ำตาลทรายขาว 1,000 กรัม 30 บาท ใช้ 500 กรัมเท่ากับ 15 บาท ครีมเทียมตราดีมี่ 1,000 กรัม 80 บาท ใช้ 300 กรัมเท่ากับ 24 บาท นมข้นจืดคาร์เนชั่น 405 กรัมใช้ 2 กระป๋อง 28 คูณ 2 เท่ากับ 56 บาท ครีมเทียมข้นหวาน 505 กรัมใช้ 2 กระป๋อง 28 คูณ 2 เท่ากับ 56 บาท น้ำเปล่า 5 ลิตร 30 บาท แก๊สในการต้มกาแฟ 10 นาที 15 บาท แก้วฝาหลอดน้ำแข็ง 3 บาท 3 คูณ 37 เท่ากับ 111 บาท รวมทั้งหมดแล้ว 337 บาท ถ้าเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปจะได้น้ำกาแฟอยู่ที่ 7,400 ml จะใช้กาแฟ 200 ml ต่อแก้ว 20-22 ออนซ์จะสามารถใส่ได้ 37 แก้ว ถ้าเราขายแก้วละ 20 บาท 37 แก้วจะได้กำไร 400 บวก ถ้าเราขายแก้วละ 25 บาท
โรยด้วยนมข้นจืดของเราอีกนิดนึง
37 แก้วจะได้กำไร 500 บวก
เพื่อเพิ่มความหอม
ซึ่งกำไรนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละคนเลยนะครับ เป็นแค่แนวทาง